สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาชมข่าวกับคุณประวัติทิเตชะยศกุลผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดอำนาจเจริญครับจะพาท่านผู้ชมไปที่ที่ว่าการอำเภอเมืองอำนาจเจริญในวันที่ 11 กันยายน 2568 เวลา 21 นาฬิกาได้มีนายนิกรทองจิตนายอำเภอเมืองอำนาจเจริญได้ปล่อยแถว เจ้าหน้าที่ บูรณาการหลายฝ่ายเพื่อกวาดล้างอาชญากรรมทุกรูปแบบมีสถานีตำรวจภูธรเมืองอำนาจเจริญ มีพันตำรวจเอกสุพลร่วมสุขได้มอบหมายให้ฝ่ายปราบปรามมาร่วมตรวจ และก็มีกรมนฝ่ายทหารสาธารณสุข พัฒนาสังคมและสรรพสามิตศึกษาได้ครับร่วม ครับตรวจสถานประกอบการคล้ายๆร้านบริการร้านไหนบ้างเลยครับมีร้านตะวันแดงอำนาจเจริญและร้านตั้งหลักร้าน ลักบาร์ร้านเติบสุข ร้าน ก้าวบาร์และก็ครับ ร้านอื่นๆครับก็ได้ตรวจเพื่อ ครับ ได้แนะนำผู้มาท่องเที่ยวได้ตรวจ ครับไม่ ให้พกพาอาวุธกวดขัน ครับเปิดปิดตามกำหนดและมิให้ ครับมั่วสุม เสพสารเสพติดและเล่นการพนันทุกรูปแบบ ครับปรากฏว่าครับเจ้าของร้านก็ให้ความร่วมมือก็ต้องขอบคุณให้ความร่วมมือทุกร้านครับตรวจสารหาสารเสพติดสุ่มตรวจก็ไม่พบ ครับก็ ครับได้แนะนำแนะแนวโดยสภ.เมืองอำนาจเจริญได้แนะนำไม่ให้เล่นการพนันทุกรูปแบบในเขตพื้นที่